นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มานิมายังพันเต สังฆทานานิสะปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งสังฆทาน ของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายและบิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางของข้าพระเจ้าสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ขออาราธนาอัญเชิญคุณพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธานบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจกันน้อมถวายสังฆทานภัตตาหาร ของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ปรารถนาที่จะได้รับบุญรับกุศลและอุทิศผลบุญ และบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้ตายไปแล้ว ทั้งหมดทั้งสิ้นอันมีบรรพบุรุษของทุกท่านทุกคนรวมกระทั่งถึงเทวดาประจำตัวครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางแม่ยานางรถและเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายวิญญาณทั้งหลายเพื่อมนุษย์ให้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลในครั้งนี้ พร้อมกับบรรดาผู้ได้สร้างกุศลก็ขอให้ได้รับพรอันประเสริฐพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่ง เสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มลายหายไปให้มีแต่ความผาสุก ร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีอำนาจวาสนาบารมียศถาบรรดาศักดิ์มีศักดิ์มีศรีมีฤทธิ์เดช ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญมีสติปัญญาได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรม ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด กรวดน้ำ ยะถาวาลิวหาปุระปะลิปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะเอโตทินังเปตานังอุปกปเต อิจิตังปะจิตังตุมหังคิปสเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวันวันตาลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทันสีเลสนิจจังวุฒาปจายโน ยัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง เรียบร้อยแล้วคุณพ่อเกษมศักดิ์แสนลับและครอบครัว นางวิยดาบอสคัก เรียกว่า
ครับที่
สตักกี้เหรอ
ครับ
โจเซฟโพสตาสองคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ป่ะ
มี
ฮะ
พี่ยดาเคยมาปฏิบัติ
เธอเหรอเธอมาจากต่างประเทศเหรอ
ใช่ค่ะ
ประเทศอะไรลูก
มาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์เหรอ มีปัญหาอะไร
มาเคยมาปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อแล้วค่ะก็เลยพาพ่อ
เคยเคยมาแล้วเหรอ
เคยมาแล้วค่ะ
แล้วพ่อเคยมาป่ะ
ยังยังค่ะ
ยังยัง
ยัง
ออกมาใกล้ๆ คุณแม่เหรอ
ค่ะค่ะพ่อแม่มา
อยู่จังหวัดอะไรคุณแม่
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ฮะ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ค่ะ
สาธุ ศรีสะเกษนี่หลวงปู่สวงเนี่ย
ครับครับ
ใช่เปล่า ไปเจอกันนะเปล่าหลวงปู่สวง
เจอเจอกัน
ไกลไกลกันนะเปล่าหรือใกล้กัน
ใกล้อยู่ครับใกล้
ไม่ไม่ไกล
คนละอำเภอ
คนละอำเภอ
ครับ
เคยไปอยู่ค่ะ
เดินทางเป็นชั่วโมง
ครับ
อ่า แล้วเป็นไงคุณพ่อเกษมศักดิ์บัดนี้
ขาผมไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่มัน
เป็นมาเมื่อไหร่นานยัง
เป็น มาเกือบปีแล้วครับ
เกือบปีด้วยกัน
ครับ
ประสบอุบัติเหตุหรือนอนไปเฉยๆแล้วก็
ผม นั่ง
นั่งทำงาน
นั่งทำงานเตี้ยๆ
นั่งไหว้พระสวดมนต์เหรอ
เก้าอี้เตี้ยๆอย่างนี้ลุกขึ้นมันปวด ดังปวด
โอ้ถ้าโดยที่ไม่ได้ล้มไม่ได้หกไม่ได้
ไม่ไม่ร่มครับ
ยึดไปเลยเหรอ
เออมันก็ปวดมันก็ดังไปเลยบัดนี้ ทีนี้มันก็เดินไม่ได้เลยเดิน
มี มีคดีวิญญาณติดตัวเปล่า
ไม่มีครับ
แน่ใจสองคน มีเปล่า
อ่า จริงๆแล้วก็มีค่ะหลวงพ่อที่จริง
จริงๆก็มีเนี่ย
ที่จริงอยากจะมาสื่อกรรมแต่ว่าแต่ว่าแม่วันแนะนำว่าอ่าอยากให้แม่ทำคนเดียวมีลูกสองคนนะคะคือตั้งใจว่าจะมาทำร่วมกันให้มันบอกว่าให้แม่ทำคนเดียว
ไม่พร้อม อันเนี้ย วิญญาณลูกวิญญาณเด็กก็เปล่า อันนี้เพิ่งมาเป็นมาปีนึงแต่รู้จักที่นี่นานยัง
อ่าลูกมาเมื่อปีที่แล้ว
รู้มา ปีแล้ว ปีที่แล้ว
แสดงว่านั่นน่ะหลังจากเธอไปแล้วเขาเป็นใช่ไหม
เป็นก่อนครับ
ก่อน
เป็นก่อนนานหรือยัง
เป็นก่อนประมาณห้าหกเดือน
ห้าหกเดือน
ครับ
แล้วตอนนั้นน่ะเธอรู้จักที่นี่ยัง
ตอนนั้น ก็รู้จักหลวงพ่อนาน
รู้ก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหม
รู้ก่อนแล้วครับ
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสมา
ครับ
ค่ะก็เลยมามาแก้ของของลูกตัวเองก่อนค่ะ
แต่ว่าได้บอกพ่อป่ะป่ะ ไม่แล้วแล้วเคยได้บอกเรื่องนี้เคยได้บอกพ่อป่ะป่ะ
บอกพ่อว่าจะมาสื่อ
ตอนที่เขาบอกตอนนู้นน่ะยังไม่เป็นใช่ไหม
จำไม่
เป็นก่อนอยู่
เป็นก่อนหน้านั้นแล้วเหรอ
ครับเป็นก่อน
อ๋อหรือว่าหรือว่าดวงวิญญาณเด็กต้องการที่จะสื่อสารว่า อันนี้เขายังแข็งแรงนี่ยังมาบวชได้อยู่นี่
พ่อพ่อแข็งแรงถ้าไม่มีเรื่องขานี่พ่อแบบขยันกว่าลูกๆทุกคนเลยค่ะพ่อชอบทำ
เรื่องขาอย่างเดียวใช่ไหมเขานั่งเก้าอี้ได้
ครับ ครับนั่งเก้าอี้ได้อยู่
อ๋อเขานั่งกันเต็มไปหมด
ครับ
ยังมีเรี่ยวมีแรงทำจ้าจะได้หาย
ครับ
แล้วในเวลาเนี้ยไปหาหมอแล้วหมอว่าไง
โดยมากก็หมอไป นวดไปอะไรครับไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่ได้เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์แล้วดีอยู่ครับขา
เพราะว่าเป็นอะไร
ขาที่ปกติอยู่กระดูก
ขายังปกติ
ขอขออภัยนะคะหลวงพ่อก็คือ
กระดูกปกติอยู่
พ่อไปรักษามาหลายที่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่
มันที่เกี่ยวกับเส้นเอ็นนี่
ไม่ดีขึ้น
ลูกจะมาลูกมาจากสวิตเซอร์แลนด์ก่อนที่ลูกจะมา แล้วพ่อก็เดินได้นิดนึงก็คือดีขึ้น
ตอนแรกเดินตอนแรกเดี้ยงเหรอ
ตอนแรก เดินแบบปั่นจักรยานไม่ได้แต่เมื่อวานแกไปเจอ
เดินไม่ก็ได้
พอบอกจะมานี่
เจอหมอนวด
ดีขึ้นนิดหน่อย
แกไปเจอหมอนวดแล้วแกก็เดินได้
ดีขึ้นนิดหน่อย พอจะมานี่ดีขึ้นเลย
เลยเลยเหรอ
อ่าครับผม
อยู่นี่ไปเลย
เดินได้
อ่างี้ก็แสดงว่ามีเรื่องลึกลับซับซ้อนแล้วใช่ไหม
ก็
ไม่น่าจะเป็นเรื่องของ วิทยาศาสตร์น่าจะเป็นเรื่องของวิญญาณใช่เปล่า
คงไม่ใช่มั้งผมทำเองผม ผมทำแล้วผมเจ็บเองไม่ใช่
ไม่เขาอะ วิญญาณเนี่ยนะ เขาบางทีเขาไม่ต้องผลักให้เราล้มหรอกไม่ถ้าเราหรอกแค่ไปหนีบไว้เอากิ๊บไปหนีบไว้ เส้นเลือดมันก็ไม่เดินแล้ว
<laughs>
โอ้ยอย่า แล้วเคยมีประวัติอะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ฆ่าสัตว์อะไรเงี้ย
โอ้แต่แต่เด็กๆนี่เคยไปยิงนกยิงอะไร
อ๋อเศษกบกุ้งหอยปูปลามีไหม
ก็เคยอยู่ครับ
เศษนะอ๋อเนี่ยเราทวงดิทวงหักขากบมีเปล่า
แต่เด็กก็คงทำ
ก็
ก็น่าจะมีใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันพอเป็นเด็กตอนนั้น
ค่ะ แต่แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้
พอกลัวมันจะกระโดดหนีไง
เป็นเด็ก ครับ
ใช่เปล่าอ่าเนี่ยเวรกรรมเขามาทวง จ่ายเขาซะจะได้ดีขึ้นพอบอกจะมาปั๊บดีขึ้นนิดหน่อย
ก็ดีขึ้นนิดหน่อย
กี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ต้องลดไปถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่เหรอ
ครับ
เดินได้
เรามา test test หน่อยดิป่ะ อ่าเราจะจะบวชให้เขาป่ะล่ะเนี่ย
ได้ครับ
จะบวชให้เขาป่ะล่ะ
อ่า อ่า
ทั้งเด็กน้อยด้วยนี่คุณแม่เขาก็มีเด็กน้อยใช่ไหม
เด็กสอง
เคยมีแท้งหรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะไม่มี
อ่านี่แหละ
คลอดก่อนกำหนดหลวงพ่อ
ไม่รู้แหละเราไม่ได้เจตนาเจตนาไม่รู้แต่ว่าเขาต้องตายไปมีเปล่า อ่าแหละเพราะว่าเกาะเราอยู่นี่แหละซึมซึมเศร้าเศร้าอยู่เงี้ย มันรู้สึกไม่ค่อยจะเบิกบานจิตใจใช่ไหม มันเหมือนกับ เศร้าๆนิดหน่อยใช่ไหมวิญญาณน่ะเขาอยากจะหมดจากความเศร้าโศกจะได้ไปเกิดแล้ว เพราะลูกเราเหมือนกันนี่มันก็เหมือนลูกไอ้อย่างเงี้ยใช่ป่ะ รู้สึกเข้ามาสื่อสารบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ฝันเห็น
เมื่อก่อนมีบ่อยเหรอ
แต่ก่อนแต่เขาตายใหม่ๆ
ตอนเข้ามาใหม่เขาเขาติดตามแม่ตลอด
ฝันอยู่
สอนอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่
อ่าเขาก็คิดว่าคงจะทำอะไรไม่ได้แล้วพูดแล้วก็คงไม่รู้เรื่องรอจังหวะดีกว่าอันนี้ก็เลยได้รับข้อมูลแล้วไปบอกแม่เปล่า
แม่
แล้วแม่รู้สึกเป็นยังไง
แม่แม่ก็อยาก
ยอมมาปกติไม่ยอมไปไหน
แม่ก็อยากมาส่งลูกค่ะแต่ว่า ลูกลูกมาจากสวิตได้มีกำหนดแค่ยี่สิบวันเองค่ะหลวงพ่อ
สี่สิบวัน
ยี่สิบวันค่ะ
ยี่สิบวันเหรอ
ค่ะ
อันนี้แล้วเขามีนอกจากเธอแล้วเขามีลูกคนอื่นอีกหรือเปล่า
แม่แม่มีลูกห้าคนที่มีชีวิตอยู่ค่ะ
มีกี่คน
ห้าคนค่ะ
อ๋อแล้วห้าคนได้เรื่องหรือเปล่า
ก็คนหนึ่งไม่ได้เรื่องค่ะ
เลี้ยงหมดทุกคน
ติดเตียงเหรอ
ไม่ครับไม่ติดเตียง
ไม่ไม่ไม่ค่ะ คนคนหนึ่งติดเหล้าค่ะหลวงพ่อ
ได้เลี้ยงหมดทุกคน
อะไรนะ
คนคนหนึ่งเขาติด
อ๋อห้าคนเลย เขาดูแลอย่างดี
ครับ
เออ
คนหนึ่งเขาติดเหล้าค่ะหลวงพ่อ
คนหนึ่งติดเหล้า
ค่ะ
ติดนั้นยัง
ติดผู้นานนานมากแล้วค่ะ
โอ้ยสอง ไม่สิบห้าหกปีกัน
ห้าหกปีเหรอ
นานนานมากเลยพ่อตั้งแต่สมัย
ห้าหกปีปุ๊บเดียวเองนี่
ก็ยังยัง
เพิ่งจะใหม่ๆนี่เองใช่ไหม
ใหม่ๆไปรักษามาก็
เขามีผีอยู่ด้วยเขามีผีสุราอยู่ในตัว
ไม่นานก็กินกินอีก เออ
พวกติดเหล้าเนี่ยมันมีผีสุรานะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพูดยากมาก
แล้วยิ่งศรีสะเกษด้วย ดินแดน ใช่ป่ะ
ครับ
ดินแดน ดินแดนอาถรรพ์ใช่ไหมเขาแบบเลี้ยงผีกันทุกบ้านใช่ป่ะ
ก็ไม่รู้กัน
สมัยก่อนน่ะ
โอ้ครับ
มันมันใกล้ๆกับไอ้พวกกัมพูชาป่ะ
กัมพูชาค่ะแต่ว่า
ครับ
โอ้กัมพูชาเขา
แต่ว่า
อ่ะเขาเป็นเรื่องปกติเลยเขาเลี้ยงผีเหมือนเลี้ยงสุนัขอ่ะ
ครับ
ทุกบ้านต้องมี
อ่า
เอาไว้เฝ้าบ้านไปดูแลอะไรใช่ไหม
ครับ
แล้วไปเล่นวิชามากับเขาป่ะ
ไม่
ไม่เคยค่ะหลวงพ่อ
อ่าอ่ามานี่เข้ามาใกล้
ฮะ
รู้เลยใช่ไหมพอบอกจะมานี่ปั๊บหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ครับผมผม
แล้วตั้งใจจะบวชให้เขาเปล่า
ก็จะบวชอยู่ครับแต่ว่า
บวชนะอ่าเด็กน้อยเอ๋ยสรรพสัตว์เอ๋ย
บวช
อย่าโทษนะคะหลวงพ่อก็คือ
อะไรนะ
ขออภัยโทษ <laughs> ก็คือพ่อคงจะมาอยู่คนเดียวไม่ได้
พ่ออะไรนะ
พ่อจะมาอยู่คนเดียวไม่ได้
พ่อคงอยู่คนเดียวไม่ได้
อยู่คนเดียวไม่ได้
ค่ะ
ทำไมอยู่ไม่ได้
คงไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะหาเวลา
ด้วยเหตุผลอะไรอยู่ไม่ได้บอกมาสิ รักภรรยา
มัน ไม่ปกติเท่าไหร่ครับ
เช่น
เช่นมัน เป็นวิงเวียนเป็นอะไร
มึนมุนหัวเหรอ
ครับ
ไม่เป็นไรก็นอนไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หลวงพ่อ
เดี๋ยวหาย ไอ้ยาของพระพุทธเจ้าดีจะตาย
ดีครับ แต่ว่า
เข้าวัดบางกะป่าเป็นมรรคทายกว่า
ไม่เป็นแล้วครับ
หาเนี่ยมาปฏิบัติเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวกินยาหอมก็หายยาหอมของดีจะตาย อาวิญญาณเอ๋ยทั้งสรรพสัตว์และเด็กน้อย ไปโดนจิตโดนใจให้ตั้งใจมาบวชอย่า อย่าอ่อนแอ
ครับ
เป็นพระตายเป็นตายดิ
แต่ว่าขอเวลาลูกสาวกลับมาทีหลังตอนนี้
ลูกสาวคนไหนกัน
นี่ครับไปสวิตจะพามา
กว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ปีนึงกันเดี๋ยว
ต้องปีหน้าเลยค่ะเพราะว่าวันหยุดหมดไปแล้วค่ะ
เพราะอะไรมันไม่มีคนพามาหรือไง
ครับมันมาลำบากหน่อย
จ้างเขามาส่ง
ไม่
ก็ลูกลูกคนนี้ก็
ก็ได้
มีลูกคนนี้พามาคนเดียวคน
พา คนคนและหัวแต่
คนเดียวคนอื่นไม่มา
คนอื่นไม่ไม่ค่อยมีคน
ไม่มีรถหรือไม่มีอะไร
ไม่ ไม่ลูกคนไหนก็มีแต่
ไม่ไม่มีเวลา
ไม่ไม่ไม่มีค่อยค่อยไม่ ไม่ค่อยสะดวกมาไม่ค่อยได้
เขาไม่ค่อยบริการใช่ไหม ใช่ไหม จ้างไอ้ผู้ใหญ่บ้านมาส่งก็ได้นี่ว่า รู้จักเขาผู้ใหญ่บ้าน
รู้อยู่แต่
เดี๋ยวให้คุยกับพ่ออีกทีพ่อพ่อ
บอกมาส่งหน่อยแล้วถึงเวลาก็ให้เขามารับ นั่งรถเป็นนะป่ะ
ก็เป็นอยู่
อะไรนะ
พอได้อยู่
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไร ตอนหนุ่มๆทำอาชีพอะไร
ผมเป็นข้าราชการบำนาญ
ข้าราชการบำนาญด้วยเลยทั่วประเทศไทยไปได้หมด
ไปได้แต่ว่า ขอเวลาให้ลูกคนนั้นกลับมาจากสวิต
พออีกปีหนึ่งก็กลับแล้วเดี๋ยวเราไอ้วิญญาณเด็กมันไม่รอไง อ๋อต้องเห็นใจลูกเราด้วยวิญญาณเด็กอ่ะเข้าใจเปล่า เราจะเอาแต่ลูกที่มีเนื้อมีหนังลูกไม่มีเนื้อมีหนังเขาก็รอเหมือนกัน กี่คนก็ไม่รู้ สองคนเหรอ ที่หลุดไปอ่ะ สองคนด้วย มาด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ อันนี้ได้มีบุญ จะได้สว่างไสว อะไรไปปรึกษากับลูกสาวอีกทีหนึ่งแล้วกันนามนี้ไปจ้างใครมาก็ได้
ครับครับ ครับ
จ้างเข้ามาเป็นผู้ง่ายมาส่งมารับอะไรก็ว่าไป
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
ถ้ามันจะมาทุกอย่างดูเอ้ย จะไปยากอะไร เดี๋ยวมันไม่อยากมาเพราะคนอายุมากติดบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่อยากออกจากห้องไม่อยากจะออกจากบ้าน
อายุอายุมากกลัวมันจะ เป็นอันตรายกลัวไม่สบาย
มันกลัวไม่สบายไม่ ไม่ค่อยจะสะดวกเท่าไหร่
ครับ
เอามาบวชบ้างใกล้ๆนั่นแหละอ้าว
ครับครับ
เดี๋ยวเขาจัดการให้วิญญาณเอ้ย
ครับ
เอาบุญหลวงพ่อไปให้หายเจ็บหายปวดหาย
ครับครับ
จาก ความ ติดขัดให้โล่งโปร่งเบาคลายหายเนี่ย
ครับ
เอาทำให้เขาดูเลยที่ว่าวิญญาณอยู่
ครับครับ
ทำให้เขาประจักษ์ไปเลยไม่ต้องสงสัยว่าจริงหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวบางคนบอกเอ๊ะมันไม่ใช่นี่ว่ะ พอหายดีว่าว่ามันเป็นเองหายเอง <laughs> ใช่ไหมข้าราชการ
<laughs>
เอาเอาบุญหลวงพ่อไปหายเจ็บหายปวดจัตตารูปติยัตถาเอกุปรินหาหิจัตตารูปติ ตาตารูปติโอมพุทโธสลายคลายเส้นโอมธรรมูสลายเส้นโอมทั้งโคสลายพุทโธเพิกธรรมูเพิกสังโฆนบุญไหนลองลุกขึ้นยืนดูซิ
ต้องจับ
มั่นใจมั่นใจ ยังเดินได้ยังแข็งแรงอยู่
ก็มันมันก็ไม่ค่อยสะดวกมันขัดอยู่
มันติดขัดเพราะเรากลัวไง เราแหยงใช่ไหม เอาลูกเอ้ยนะเจ็บตรงไหน
ตรงนี้ครับนี่หัวเข่า
มันขัดอยู่ใช่ไหม
ครับขัด
ให้วิญญาณเอ้ยวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงทั้งสรรพสัตว์และเด็กน้อย ให้ได้บุญได้กุศลหายเจ็บหายปวดให้คลายด้วยให้เขาจะได้มาบวชให้ถ้าหายแล้วถ้าดีขึ้นทันทีเขาจะได้ประทับใจจะได้เชื่อเลยว่าโอเค
ครับ
รีบๆมาจัดการดีกว่ายังอายุไม่มากนี่เท่าไหร่นะเวลานี้เจ็ดสิบ
แปดแปดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ดเหรอ
แปดสิบเจ็ด
โอ้โหแข็งแรงนี่ว่า ยังอยู่ได้อีกนาน อ่าลองยืนตรงๆดิ ลองเดินเดินเดินไปเดินมา
มันนั่งที่แรกมันก็ไม่ค่อย
ไม่เป็นไร เบาขึ้นกว่าเดิมหน่อยเปล่า
ค่ะก็เดินได้
เบาไม่เบา
เบาไหมพ่อ
เบาครับเบา
เบาค่ะ
อ่าเห็นไหม
เบาครับ
เบาเยอะเลย
บอก
พ่อเดินกลับ
บอกว่าจะมาทำให้เขาเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งได้เลย
พ่อเดินกลับมาฝั่งนี้ค่ะ
นั่นแหละ รู้สึกดีขึ้นไหม
ก็ ดีขึ้นอยู่
อันนี้เราวิญญาณเขาจะมาทวงถาม ว่าจะจ่ายหรือเปล่า
จะจ่ายอยู่ครับแต่ว่า ช่วงนี้ขอเวลาลูกสาวมา
อ่าได้เอาไปเคลียร์กันตามนี้
ครับ
บ๊ายบาย
ครับผม
เอาวิญญาณเอาบุญหลวงพ่อไป ไม่ได้เอาน้ำมนต์หน่อยนะเผื่อ แปดสิบเจ็ดนี่แสดงว่ามีบุญมากนะ
ครับ
คนอื่นเขาเลี่ยงไปแล้ว
โยมแม่ก็แปดโยมแม่ก็แปด
ใช่ อันนี้ยังเดินไปไหนมาไหนได้
ครับ
อันนี้เอาวิญญาณเด็กออกจะได้สว่างไสวสดชื่นแจ่มใสวิญญาณเด็กเขา ซึมเศร้าหน่อยนะเข้าใจป่ะอ่ะเธอโชคดีมีสุขมาได้ เอายาหอมไปกินก็ได้
ครับ
เผื่อมันจะแบบ เส้นสายจะได้เนี่ยไปกินเนี่ยกินก่อนกับนี่ไปกินด้วยกัน
ค่ะกินด้วยกัน
เนี่ยกินแล้วก็นั่งรถอะไรกันมา
มาเมารถตู้มา
รถตู้มาเหรอเนี่ยก่อนจะขึ้นรถตู้กินก่อนแล้วขึ้นไปปั๊บลงรถ เป็นปกติเลยตามนี้สาธุ ขอบอกเอาไปคนละสองซอง ไม่อยากให้มากเดี๋ยวไม่มา ตามนี้ ตามนี้บ๊ายบาย
ครับ
ใช่